เรามาดูประกันสุขภาพครับ ราคาวู่วามครับ เป็นยังไงบ้างครับ
เอ้าวูวามคือมันก็ต้องถูกใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วก็จะบอกว่าคลิปนี้ค่ะเป็นเรื่องของประกันเหมาจ่ายที่ทุกคนกำลังถามหานั่นเองค่ะ
ครับ ในราคาที่
เบาเบา
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับผม เรามาดูราคารายปีเลยดีกว่าครับ เฉลี่ยนะครับประมาณ หนึ่งหมื่น ต้นๆ เท่านั้นเองนะครับ มีอะไรแนะนำเพิ่มเติมครับ
โหอย่างนี้ใครๆก็ทำได้สิพนักงานกินเงินเดือนเนาะ
ครับ
อ่าคนที่มีรายได้น้อยที่คิดว่าเฮ้ยซื้อประกันเหมาจ่ายจะต้องหลายหมื่นแน่ๆอันนี้ไม่ต้องนะคะถ้าเกิดว่าสำหรับแพ็กเกจนี้นะคะคุณสามารถจับต้องมันได้ในราคาที่เบาจริงๆอย่างสมมติว่าถ้าเป็นรายเดือนอย่างเงี้ยเดือนนึงอย่างบางช่วงอายุอะค่ะก็ราคาก็จะอยู่แค่ประมาณอยู่ที่แค่หลักร้อยยังไม่ถึงพันเลย
ครับ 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 โอ้โห วู่วามจริงนะ
เนาะ อ่าถ้าสมมติมันเป็นหลักพันเนี่ยก็ยังเป็นแค่พันต้นๆยังไม่ถึงพันห้าด้วยซ้ำเนาะเพราะฉะนั้นค่ะอยากจะบอกว่าใครๆก็สามารถมีสิทธิ์ครอบครองประกันเหมาจ่ายแบบนี้ได้นั่นเอง
ครับ ครับ ใช่ครับผม อ้าว แล้วอย่างเงี้ยทำไมต้องทำรายปีล่ะครับ ทำเป็นรายเดือนอย่างเดียวไม่ดีกว่าเหรอ?
อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเดือนไหนเราลืมส่งอะ
อ้าว
สมมติประกันรถอะ
เออ
ลืมส่งทำงานเดือนนึง
ก็ ก็ขาด
ก็ขาดแล้วไงก็ไม่ได้คิดดอกเบี้ยถูกคิดดอกเบี้ย
เหมือน เหมือนค่ามือถือถูกไหม คล้ายๆมือถือด้วย
เอ่อหรือเหมือนเราผ่อนอะไรก็ตามเนี่ยค่ะถ้าเราลืมอ้าว
ครับ
อันอื่นนั่นคือลืมไม่เป็นไรจ่ายอะไรก็ได้แต่สมมุติช่วงระหว่างที่เราลืมจ่ายแล้วเกิดป่วย
ครับ อุบัติเหตุ
เนาะทำไง
ประกันไม่จ่าย
ก็นั่นน่ะสิ
อ๋อ
อ่า
เพราะอย่างงี้นี่เอง
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะถ้าเราสามารถที่จะจ่ายเป็นรายปีได้เราควรจะจ่ายเพราะ
ครับ
เราลองเอาเบี้ยของรายเดือนไปคูณสิบสอง
ครับ
แพงกว่าด้วย
อ๋อครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจ่ายรายปีได้เราก็ประหยัดเบี้ยไปโดยประมาณนะหนึ่งเดือน
อ๋อ ครับ โอเคเข้าใจแล้วครับผม
เนาะ อ่า
แล้วที่เมื่อกี้บอกว่าจ่ายๆกันนะครับผม แล้วเราได้อะไรบ้างครับ
เอ้าก็อย่างน้อยที่สุดนะคะเราได้ในเรื่องของคำว่าทุนประกันเนาะ
อ่า สามอย่างด้วยกัน
อ่าทุนประกันเนี่ยก็คือกรณีอะไรไม่หายใจ
ครับ
อ่ากรณีไม่หายใจเนี่ยห้าหมื่น
ห้าหมื่น
อ่าจริงๆอาจจะดูเหมือนน้อยเนาะแต่ก็อย่าลืมนะอย่างน้อยที่สุดมันก็ห้าหมื่นมันก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย
ครับ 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 เพราะเราส่งเบี้ยราคาประหยัดด้วยเนาะ
เนาะ ใช่แล้วก็กรณีนอนโรงพยาบาลค่ะ
ครับ ครับ
อ่าก็ได้ค่ะหมวดของค่าห้องเราใช้คำว่าหมวดของค่าห้องเนาะเราได้ถึง
ครับ
สี่พัน บาทนะ
โอ้โฮ อันนี้สูงนะ
อ่าแล้วก็เวลานอนโรงพยาบาลเนี่ยเหมาจ่ายก็คือครั้งละ
ครับ
สองแสนห้าหมื่น
โอ้โฮ ก็โอเคนะกับราคาที่จ่ายนะ
อ่าเยอะอยู่ใช่แล้วก็กรณีถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุ
ครับ อา ข้อสามแล้ว
ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลก็ได้เออจะไปหาหมอคลินิกก็ได้ตัวนี้ก็ยังสามารถเบิกได้ด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วก็เหตุการณ์หนึ่งอ่ะเขาให้ตั้งหมื่นหนึ่ง
อ๋อ หมายความว่าไปหาหมออีกครั้งนะ สมมุตินะจักรยานล้มนะครับผม
เออ
ไปเย็บแผลทำแผลล้างแผล
ใช่
ก็อยู่ในวงเงินก็คือ หนึ่งหมื่น บาทรวมกันทั้งหมด
ใช่เพราะฉะนั้นมีครบค่ะไม่ว่าจะนอนไม่นอนแล้วก็ในเรื่องของลืมหายใจ
ครับ
คุ้มครองครบเลย
ครับ
อ่า
หน้านี้นะครับเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมทั้งหมดครับ
อ่าไปดูกันเลยจ้าอย่างเมื่อกี้บอกเนาะในเรื่องของการลืมหายใจ
ครับ
ก็เอาไป ห้าหมื่น เนาะ
ครับ
แล้วก็เลขหนึ่งเท่าที่เห็นในในรูปเนาะหมายความว่าเมื่อกี้เราเหมาจ่ายกันครั้งละ สองแสนห้าหมื่นแต่มันจะมี
ครับ
limit นะมี limit คือปีละหนึ่งล้านบาท
ครับ
อ่านั่นก็หมายความว่าไม่ใช่คนตกใจว่าเฮ้ยมันเข้าได้สี่ครั้งไม่ใช่นะเพราะว่าครั้งหนึ่งเราอาจจะไม่ได้ใช้ถึง สองแสนห้าหมื่น หรอกเพราะฉะนั้นปีหนึ่งอ่ะเราก็เข้าได้ตั้งหลายครั้งนะคะตรงนี้ก็ให้เข้าใจตรงนี้นิดนึงเสร็จแล้วในเรื่องของข้อสองเลขสองเนาะก็จะเป็นเรื่องของค่าห้อง
ครับ ครับ ครับ
พอในหมวดค่าห้องเนี่ยก็จะมีของค่าอาหารแล้วก็ค่าการพยาบาลเนี่ยก็คือให้สูงสุดที่หนึ่งร้อยห้าสิบวัน
ครับ
วันละ สี่พัน บาท
ครับ
เนาะแล้วกรณีถ้าเกิดว่านอน ไอซียูหมายถึงแพงกว่าห้องนอนปกติอ่ะ
ไอซียู ครับ อ่า สองเท่าถูกต้องครับผม
เออเขาเรียกสองเท่าเนาะ ก็เป็น แปดพัน แต่อันนี้ในเรื่องของ ไอ ซี ยู เนี่ยจะได้อยู่ที่สิบห้าวันเนาะแล้วก็รวมกันกับข้างบนเนี่ยก็ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบวันอ่าแล้วที่เหลือเนี่ยก็จ่ายตามจริงแล้วแหละมันก็จะมีอีกอันนึงที่เขาจะถูก
ครับ
limit เนาะก็ในเรื่องของค่าบริการพยาบาลที่โรงพยาบาลเขาเวลาเขาคิดเนาะปกติเนี่ย
ประจำห้องอะ ครับผม
เนาะเขาจะไปรวมอยู่ในหมวดค่าห้องแล้ว
ครับ
อันเนี้ยเขาก็ยังดีที่เขาแยกออกมาอีก
ให้เพิ่มอีก
เออเขาแยกออกมาอีกที่ พันสองร้อย
ครับ
แต่ว่ามันก็ใส่ตามคือต้องดูนะคะโรงพยาบาลคิดเท่าไหร่
เท่าไรครับ
บางคนไม่ใช่เอา สี่พัน ไปรวม พันสองร้อย เป็น ห้าพันสองร้อย เป็นหมวดค่าห้อง
อา
อ่าไม่ได้นะเพราะว่าบางอย่างบางโรงพยาบาลเนี่ยหมวดนี้เขาจะคิดแค่แปดร้อย
ครับ
เออแต่ว่าเขาสูงสุดอ่ะให้เราได้ถึง พันสองร้อย
ครับ
เออเนอะไม่งงเนอะ
ครับ
อ่าแล้วก็ต่อไปก็เป็นเรื่องของค่ายากลับบ้าน
ครับ ข้อ ห้า เบอร์ ห้า ครับ
อ่าอันนี้คือถูก limit ยังไงก็ต้องถูก limit
ครับ
ทุกบริษัทเหมือนกันก็คือค่ายาเนี่ยที่จ่ายให้เรากลับบ้านเนี่ยสูงสุดไม่เกินเจ็ดวันแล้วก็วงเงินอยู่ที่
ครับ
หนึ่งพัน บาทอ่าแล้วต่อไปในเรื่องของค่า
ค่ารักษาต่างๆ
ค่าผ่าตัดไหม
ครับ ค่าผ่าตัด
ค่าผ่าตัดค่าอะไรก็แล้วแต่ค่าหมอเยี่ยมอ่าจะมาเป็นทีมเยี่ยมก็ได้ไม่ว่ากันอ่าอันนี้ก็จ่ายตามจริงนะเลย
ครับ วันนี้โอเคมาก ๆ เลย เวิร์กมาก
อ่าสมมติว่าเราไปนอนโรงพยาบาลทีนึงอาจจะมีแพทย์เจ้าของไข้
ๆ ครับ ครับ
อาจจะมีหมอเฉพาะทางกระดูก
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยก็คือมาได้จากมาเป็นคณะก็ได้แต่ทั้งหมดเนี่ยนะไม่เกินครั้งละ
ครับ
สองแสนห้าหมื่น
สองแสนห้า เมื่อสักครู่นะครับ เราพูดส่วนที่คุ้มครองนะครับผม ตอนนี้เรามาพูดส่วนที่ไม่คุ้มครองบ้างครับ
อ่าส่วนที่เราจะไม่ได้คุ้มครองเนี่ยค่ะก็คือในเรื่องของ โอ พี ดีในเรื่องของการ
ครับ
follow up เนาะแล้วก็ในเรื่องของเคมีบำบัดล้างไตที่ไม่นอนโรงพยาบาล
ครับไปฟอกไตอะไรเงี้ยครับผม
ต้องบอกอย่างนี้ก่อน
อันเนี้ยไม่จ่ายเนาะ
อ่า อ่าแต่ถ้านอนโรงพยาบาลก็ยังจ่ายอยู่นะ
ครับ
เดี๋ยวคนเข้าใจว่าเฮ้ยอ้าวตกลงค่าหมวดนี้ไม่จ่ายเลยเหรอพวกเคมีบำบัดอะไรเงี้ยคือจ่ายแต่ต้องนอน
โอเค
ถ้าไม่นอนไม่จ่ายแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้หมวดสีเขียวเนี่ยให้เขาคุ้มครองเราด้วยเนาะ
เออ เออ ก็น่าสนใจนะ
เออเพราะว่าจริงๆตอนนี้มันสำคัญเลยแหละ
ไม่อยากให้มันโหว่อะ ว่าง่ายๆเถอะ
อ่าเราก็ปิดมันทุกช่องมีแบบประกันอีกแบบหนึ่งที่เรียกว่า health Fit DD
ครับ
ซึ่งมันเป็นการซื้อเพิ่มตรงนี้ขึ้นมาค่ะเราก็เพิ่มเบี้ยขึ้นมาแหละมันเป็นเรื่องปกติที่เราต้องการ
ครับ
option อะไรเพิ่มอ่า
ความคุ้มครองเพิ่มนะครับผม
เหมือนเราซื้อรถเราอยากได้กันศาสตร์เราก็ต้องจ่ายเงินค่ากันศาสตร์
ครับ
ประมาณนั้นค่ะ
ครับผม อ่า รายละเอียดนะครับ ดูในคอมเมนต์ด้านล่างของ YouTube แล้วกัน ราคาวู่วามขนาดนี้นะครับผม ยังน่าจะมีคนถามอีกว่า โอ พี ดี มีไหม
อ้าวได้อยากได้ก็ต้องมีก็จัดได้อีก
ชดเชยมีไหม โรคร้ายแรงมีไหม
ก็จัดได้อีก
อุบัติเหตุเสียชีวิตมีไหม
โอ้โห ยังไงก็จัดได้ทั้งหมดถ้าอยากได้นะ
โอ้โห
แต่ต้องเพิ่ม
อ่าอันนี้เป็นส่วนเสริมนะครับ
อ่ะไปดูซิ
เมื่อกี้จากที่พูดนะครับ มีส่วนเสริมทั้งหมด ห้า อย่างนะครับ ตามนิ้วมือเลยครับ ห้า นิ้วครับ คุณจิต ทีละนิ้วเลยครับ นิ้วโป้งครับผม
อ่ายังสมมุติว่าคนอยากได้ โอ พี ดี เนาะเนาะแบบไปหาหมอกลับบ้านอ่ะ
ครับ
เขาก็ให้เราได้สูงสุดต่อปีนะคะ สองพัน บาทต่อปี
ครับ
เนาะแล้วพอมาเป็นนิ้วชี้เนี่ยมันในเรื่องของค่าชดเชยกรณีนอนโรงพยาบาล
ครับ
อันนี้สามารถเลือกได้ก็คือห้าร้อยหรือ
ครับ
หนึ่งพัน ต่อวัน
โอเค
อ่า พอเป็นนิ้วกลางล่ะก็คือในเรื่องของการเจอโรคร้าย
ครับ
เนาะบางทีก็เจอแล้วก็จ่ายเลย
ครับ
อ่าแต่ต้องไปดูรายละเอียดเนาะอันนี้ก็คือสูงสุดอยู่ที่
ครับ
สองแสน บาท
ครับ
อ่าแล้วก็นิ้วนางและในเรื่องของอุบัติเหตุค่ะกรณีเสียชีวิตค่ะอันนี้เขาเพิ่มเติมให้อีก
ครับ
สองแสน
สองแสน
เนอะจากตอนแรกเราได้ ห้าหมื่นปกติไม่หายใจแต่นี่ไม่หายใจด้วยอุบัติเหตุอ่าเอาไปอีก
ครับ ครับ ครับ
สองแสน รวมเป็น สองแสนห้า
ครับ ครับ
เนาะแล้วนิ้วก้อยนิ้วก้อยคืออุบัติเหตุชดเชยกรณีเหมือนกับแบบว่าหกล้มหัวเข่าแตกไปทำงานไม่ได้เดินไม่ได้นู่นนั่นนี่
ครับ ครับ นอนอยู่โรงพยาบาล
อ่านอนอยู่โรงพยาบาลตัวนี้ก็มีวงเงินให้ สองแสน แต่ไม่ได้หมายความว่าครั้งละ สองแสน นะเราไปดูตามเหตุการณ์แล้วก็ตามจำนวนวัน
ครับ อ่า ถ้าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมหรือเบี้ยประกันในส่วนนี้นะครับ ห้า นิ้วนะครับ ผมก็ลองถามทางตัวแทนดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน จบครับ สรุปครับผม ประกันสุขภาพราคาเบาๆนะครับ ราคาเริ่มต้นเฉลี่ยประมาณหมื่นกว่าบาทนิดๆเท่านั้นเอง
แค่นี้เองคุณก็จะได้เป็นเจ้าของประกันสุขภาพเหมาจ่ายในราคาเบาๆแล้วค่ะอยากบอกว่าเด็กอายุ สิบเอ็ด ก็เริ่มทำได้แล้ว
โอ้โห โอเคเลยนะ
เนาะแล้วก็พนักงานบริษัทค่ะหรือว่าคนที่มีรายได้น้อยค่ะคุณสามารถเป็นเจ้าของได้เช่นกันเพราะราคาเขาเบาๆจริงๆนะคะแล้วก็เหมาจ่ายด้วยไม่ต้องมาจ่ายเป็นขั้นบันได
สองแสนห้า
อ่าเท่านั้นเองเนาะแล้วก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากได้ โอ พี ดี อยากได้ในเรื่องของประกันอุบัติเหตุเพิ่มเรื่องของเงินชดเชยหรือแม้กระทั่งในเรื่องของเงินอุบัติเหตุแล้วก็โรคร้าย
มี ตัวเสริม
อ่า สามารถที่จะเพิ่มได้ทั้งหมดนั่นเองแล้วก็ยังอยู่ในราคาเบาๆค่ะ
ใช่ครับผม คลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้คุณได้ดูคลิปนี้นะผม เก็บประกันสุขภาพสำเร็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาๆหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ขอให้เริ่มเก็บสวัสดีครับ
บ๊ายบาย